เจ้าหน้าที่ตำรวจ แค่เด็กขอทานคนหนึ่ง ทำไมถึงทำให้ผบ.ตำรวจทั้งประเทศต้องหยุดเดิน แต่ใครจะคิดว่า เบื้องหลังรอยน้ำตาของเด็กคนนั้น จะซ่อนความลับที่ทั้งประเทศต้องช็อก เมฆกับพายุทอร์นาโด จากแค่การให้เงินครั้งเดียว นำไปสู่ขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ และเปิดโปงองค์กรลับที่แฝงตัวอยู่ในคราบมูลนิธิเด็ก สัญลักษณ์การชนกัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อเด็กนับพันที่ไม่มีใครมองเห็น ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าคำว่าฮีโร่ไม่ได้แปลว่ามีปีก ผบ.ตำรวจเดินลงจากรถยนต์หรูกลางสี่แยกใจกลางกรุงเทพ ฝนตกพรำ หาหะ รถติดยาวเหยียด แสงไฟหน้ารถสะท้อนละอองฝนเป็นสีส้มอมแดง เสียงบีบแตรดังระงม แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กชายตัวเปียกฝน นั่งกอดเข่าริมฟุตบาท เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผิวคล้ำกร้าน ดวงตาแดงช้ำ มือเล็กยื่นถ้วยอลูมิเนียมขึ้น ขอเศษเงินจากคนที่เดินผ่าน แต่ไม่มีใครเหลียวแล ผบ.ตำรวจเดินเข้าไปหา รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบลงบนพื้นเปียกน้ำขัง เสียงกระชอกเบาๆดังใต้ฝ่าเท้า เด็กชายเงยหน้าขึ้นมอง สายตาว่างเปล่าแต่แฝงด้วยความหวาดระแวง หนูชื่ออะไร เขาถามเบา หาหะ เด็กชายไม่ตอบ เขาก้มลงนั่งข้าง หาหะ มือใหญ่หยิบขนมปังจากในรถส่งให้ เด็กชายรีบคว้าไปกินอย่างหิวโหย กัดคำใหญ่ เคี้ยวเสียงดังกรุบกรับ น้ำลายไหลเปื้อนขอบปาก พ่อแม่อยู่ไหน ผบ.ตำรวจถามอีกครั้ง เด็กชายกลืนไม่ทัน ส่ายหน้าช้า หาหะ ก่อนจะพูดเสียงเบา ไม่รู้ครับตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบหัวใจ เขาพาเด็กชายขึ้นรถ ขับไปยังโรงพักใกล้ที่สุด ให้ตำรวจเวรตรวจสอบข้อมูล ไม่มีใครแจ้งคนหาย ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีแม้กระทั่งประวัติในสถานสงเคราะห์ เด็กคนนี้ไม่มีตัวตน ผบ.ตำรวจนิ่งไป เขาตัดสินใจพาเด็กไปอยู่กับตนชั่วคราว ให้คนขับรถพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เด็กชายยิ้มครั้งแรก ฟันหลอล่างหลายซี่ คืนนั้น เด็กได้นอนบนเตียงนุ่มๆครั้งแรกในชีวิต แอร์เย็นฉ่ำ ผ้าห่มหนานุ่ม แต่นอนกระสับกระส่ายทั้งคืน เหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็น ร้องละเมอเบา หาหะ อย่าขังหนูไว้อย่าขังหนู ผบ.ตำรวจลุกขึ้นนั่ง มองเด็กชายด้วยความสงสาร เขาสั่งให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ย้อนกลับไปหลายสัปดาห์ และแล้ว พวกเขาก็พบภาพหนึ่ง เด็กชายถูกชายชุดดำสองคนพาขึ้นรถตู้ที่ป้ายรถเมล์ร้างย่านชานเมือง กล้องจับภาพทะเบียนรถไว้ได้ เมื่อสืบไปถึงเจ้าของ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เขาไม่เคยคาดฝัน ชื่อเจ้าของรถคุ้นหู เป็นผู้บริหารมูลนิธิช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนชื่อดัง ที่มักได้รับการเชิญไปออกรายการโทรทัศน์ ผู้คนยกย่องว่าเป็นนางฟ้าของเด็กกำพร้า ผบ.ตำรวจไม่รอช้านำกำลังบุกค้นสำนักงานมูลนิธิ ตึกสูงกลางเมือง สะอาดสะอ้าน เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบยืนต้อนรับ แต่เมื่อเปิดห้องเก็บของชั้นใต้ดิน กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยออกมา แสงไฟกระพริบพร่าพราย มืดสลัว เสียงฝีเท้าเดินบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ ข้างใน มีกรงเหล็กวางเรียงกัน เด็กเล็กหลายคนถูกขังอยู่ในนั้น ผมยุ่งเหยิง ตาโหลลึก ตัวสั่นงันงก บางคนไม่พูด บางคนแค่จ้องนิ่ง หาหะ เหมือนตายทั้งเป็น ผบ.ตำรวจกัดฟันแน่น มือล้วงโทรศัพท์กดถ่ายภาพไว้ เสียงเจ้าหน้าที่บางคนอาเจียนออกมา ความจริงเบื้องหลังมูลนิธินี้ คือขบวนการลักพาเด็ก ฝังบาดแผลทางใจ สอนให้พูดคำที่เรียกน้ำตา ส่งไปขอทานตามจุดต่างๆทั่วเมือง เงินทุกบาทถูกส่งเข้าบัญชีลับ เด็กที่เชื่อฟังได้กิน เด็กที่ดื้อถูกขัง เด็กที่เจ็บไม่ได้รับการรักษา เด็กบางคน หายไป ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน ผบ.ตำรวจเดินออกจากห้องใต้ดิน ใบหน้าซีดเผือด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แสงแดดยามบ่ายส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แต่เขากลับรู้สึกหนาวเยือก นี่คือเงามืดที่ซ่อนอยู่กลางสังคม ภายใต้ชื่อเสียงอันสวยงาม เด็กชายที่เขาช่วยไว้ ไม่ใช่แค่เด็กหลงทาง แต่เป็นกุญแจไขความลับ ที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศ ข่าวการบุกค้นมูลนิธิแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ ทุกช่องโทรทัศน์รายงานสด ภาพเด็กๆที่ถูกขังในกรงเหล็ก ภาพผบ.ตำรวจยืนจ้องไปยังประตูเหล็กด้วยแววตานิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยความเดือดดาล กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับ คนทั้งประเทศสั่นสะเทือน ไม่มีใครคิดว่า เบื้องหลังขององค์กรที่อ้างว่าช่วยเด็ก คือขบวนการค้าผลประโยชน์จากชีวิตบริสุทธิ์ ภายในวันเดียว ผู้บริหารมูลนิธิถูกรวบตัว ตำรวจค้นบ้านพัก พบสมุดบัญชีหลายเล่ม และแฟ้มรายชื่อเด็กจำนวนมาก บางชื่อ ถูกขีดฆ่าทิ้งด้วยหมึกแดง มีรูปถ่ายแนบไว้ ใบหน้าซูบซีด บางคนมีแผล บางคนตาไร้แวว ผบ.ตำรวจเปิดแฟ้มพลิกดูทีละใบ มือสั่นน้อย หาหะ ดวงตาแดงก่ำ เขาเห็นชื่อของเด็กชายที่ตนช่วยไว้ในนั้น และมีอีกชื่อหนึ่ง ชื่อ จิน เด็กชายวัย5 ขวบ ใต้รูปถ่ายมีโน้ตเขียนด้วยลายมือหวัด หาหะ ไม่ยอมผู้จัดการแล้ว ผบ.ตำรวจปิดแฟ้มทันที ขบวนการนี้ไม่ได้แค่หลอกลวง แต่มันฆ่า ฆ่าแบบเงียบ หาหะ ฆ่าโดยไร้เสียงร้อง ฆ่าในที่ที่คนคิดว่าเป็นบ้านปลอดภัย เขาเรียกประชุมด่วน ตั้งชุดเฉพาะกิจ กระจายกำลังตรวจสอบมูลนิธิที่ขึ้นทะเบียนทั่วประเทศ ขณะเดียวกัน เด็กชายที่เขาช่วยไว้ เริ่มพูดมากขึ้น หลังผ่านไป2 สัปดาห์ เด็กบอกชื่อของเพื่อนๆที่ถูกขังไว้ด้วยกัน เล่าเรื่องห้องมืดที่ไม่มีหน้าต่าง เล่าเรื่องเสียงร้องตอนกลางคืน และเล่าเรื่องพี่สาวชุดดำที่มักพาเด็กคนหนึ่งออกไปตอนดึก และไม่เคยพากลับมาอีก คำพูดสั้นๆเหล่านั้น เหมือนลิ่มไม้ที่ตอกลงกลางอก ผบ.ตำรวจรู้ดี ว่านี่ไม่ใช่ขบวนการระดับล่าง มันมีคนหนุนหลัง คนที่มีอำนาจ มีเงิน และมีมือที่ยาวพอจะปิดปากทุกคน แต่เขาเลือกจะไม่ถอย เขาแถลงข่าวหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประกาศชัดว่า ผมจะลากตัวทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมารับโทษแม้จะสูงแค่ไหนก็ตาม เสียงปรบมือดังกึกก้อง แต่เบื้องหลัง โทรศัพท์ในมือเขาไม่หยุดสั่น มีสายปริศนาโทรมาข่มขู่ มีข้อความเตือนให้หยุดก่อนจะสายเกินไป มีคนเสนอเงินใต้โต๊ะจำนวนมากพอจะซื้อบ้านหรูได้ทั้งหลัง แต่เขาเพิกเฉย ในใจมีแค่ภาพใบหน้าเล็กๆของเด็กเหล่านั้น และน้ำตาที่ไหลเงียบๆตอนถูกอุ้มออกจากกรงเหล็ก3 เดือนผ่านไป ทีมสืบสวนพบหลักฐานใหม่ เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องซ่อนในห้องทำงานของรองประธานมูลนิธิ คลิปแสดงให้เห็นการประชุมลับ ชายในชุดสูทหลายคน พูดคุยถึงจำนวนเด็กที่ยังเหลือ และรายได้ที่ลดลง หนึ่งในนั้น มีใบหน้าที่คนทั้งประเทศรู้จัก เป็นนักการเมืองระดับสูง นั่งในคณะกรรมาธิการเยาวชนแห่งชาติผบ.ตำรวจนิ่งไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นภาพ แล้วเขาก็โทรสั่งหมายจับทันที สื่อมวลชนกรูเข้าทำข่าว การเมืองร้อนฉ่า รัฐสภาโกลาหล แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น เมื่อลงลึกไปอีก พบว่าเด็กบางคน ถูกส่งออกนอกประเทศ ไปยังเครือข่ายมูลนิธิระหว่างประเทศ อ้างว่าส่งไปรับอุปการะ แต่ไม่มีการตรวจสอบภายหลัง ไม่มีข้อมูลติดต่อกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเด็กพวกนั้นอยู่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ผบ.ตำรวจเรียกประชุมด่วนกับกระทรวงการต่างประเทศ ขอความร่วมมือในการสืบค้นเส้นทางลักลอบขนเด็ก ระหว่างนั้นเอง เด็กชายที่เขาเคยช่วยไว้ เริ่มวาดรูป กระดาษแผ่นแล้วแผ่นเล่า เต็มไปด้วยภาพกรง ภาพเด็ก ภาพหน้าต่างที่มีเงาคนยืน และภาพแมวสีขาว เขาถามว่าแมวตัวนั้นคืออะไร เด็กชายตอบเสียงเบา มันอยู่กับหนูตลอด มันคอยบอกให้หนูอดทน ผบ.ตำรวจเงียบไปนาน แล้วลูบหัวเด็กเบา หาหะ มันคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูเลยใช่ไหม เด็กพยักหน้า น้ำตาไหลเงียบ หาหะ เวลาผ่านไปอีก6 เดือน มีเด็กหลายร้อยคนถูกช่วยออกมาจากมูลนิธิทั่วประเทศ ผบ.ตำรวจตั้งกองทุนฟื้นฟูเด็กเหยื่อการค้ามนุษย์ เปิดศูนย์พักฟื้นใจกลางเมือง มีจิตแพทย์ มีครู มีสนามเด็กเล่น เด็กชายคนแรกที่เขาช่วยไว้ ได้รับเกียรติให้ตัดริบบิ้นเปิดศูนย์ เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้า ผูกเนคไทเส้นเล็ก หาหะ ยืนยิ้มอยู่ข้างๆผบ.ตำรวจ เสียงปรบมือดังสนั่น แต่ท่ามกลางความยินดี ในห้องลับแห่งหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้าน มีคนกำลังโทรศัพท์ เสียงเย็นเยียบลอดผ่านปลายสาย แผนของเราถูกเปิดเผยแต่ยังมีเด็กอีกมากที่ยังอยู่กับเรา อีกเสียงตอบกลับมา มันก็แค่ตำรวจคนเดียวเราจะทำให้เขาหยุดเอง แต่เขาไม่รู้เลยว่า ตำรวจคนนั้น คือคนที่ไม่เคยยอมแพ้ และเด็กชายคนหนึ่ง ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทั้งประเทศตื่นจากฝันร้าย และเริ่มลุกขึ้นต่อสู้เพื่อลมหายใจของเด็กๆที่ไม่มีใครเห็น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวใจของผบ.ตำรวจ ตราบใดที่เด็กคนหนึ่งยังร้องไห้อยู่ในความมืด ผมจะไม่มีวันหยุด จนกว่าทุกคนจะได้เห็นแสงสว่าง คืนนั้นผบ.ตำรวจนั่งอยู่ลำพังในห้องทำงานชั้นบนสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แสงไฟจากเมืองด้านล่างกระพริบระยิบ เสียงลมพัดกระจกหน้าต่างดังครืนเบา หาหะ เขาเปิดลิ้นชักหยิบแฟ้มเอกสารเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมา เป็นแฟ้มที่เขาไม่เคยให้ใครเห็น ข้างในนั้นมีภาพถ่ายขาวดำ เป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่งในสภาพมอมแมม ยืนอยู่หน้ากำแพงวัด ข้างหลังเขาคือคุณยายแก่ที่จับมือไว้แน่น ใต้ภาพมีลายมือเขียนด้วยดินสอ ผู้บัญชาการตำรวจวัย7 ขวบเคยเป็นเด็กขอทาน เขาจ้องภาพอยู่นาน ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมา เสียงร้องขออาหาร กลิ่นข้าวบูด ความหนาวที่บาดผิว และสายตาคนที่มองเขาเหมือนไม่ใช่คน เขารอดมาได้เพราะมีคนใจดีคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจใจแข็ง พาเขาไปล้างตัว ให้ข้าว ให้โรงเรียน ให้ชีวิตใหม่ ในคืนนั้นเขาให้สัญญากับตัวเองว่า วันหนึ่งจะต้องตอบแทนความเมตตานั้น และทำให้เด็กที่ไม่มีใครมองเห็นมีเสียง เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบา หาหะ สารวัตรหญิงคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาช้า หาหะ ท่านคะเราพบข้อมูลใหม่ค่ะ ผบ.ตำรวจเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงเย็นเยียบ พูดมา ข้อมูลการเงินของมูลนิธิที่ท่านสั่งให้ตาม พบว่ามีการโอนเงินจำนวนมากไปยังบัญชีในเกาะเล็กๆกลางทะเลอินเดีย เจ้าของบัญชีใช้ชื่อปลอมแต่เบอร์โทรศัพท์ตรงกับเบอร์ของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม ผบ.ตำรวจหรี่ตา มีหลักฐานภาพหรือเสียงไหม มีค่ะ ทีมสืบสวนของเราปลอมตัวเป็นนักลงทุน และล่อให้ชายคนนั้นคุยเปิดเผย ตอนนี้มีคลิปเสียงยืนยันว่าเขาเคยจัดการเด็กที่ส่งเสียงดัง และให้ลูกน้องลบชื่อออกจากบัญชีทั้งหมด บรรยากาศในห้องเย็นเฉียบ ผบ.ตำรวจวางแฟ้มเก่าลง สายตาเขาแข็งกร้าว ออกหมายจับ ส่งทีมเข้าจับตัวทันที สารวัตรหญิงชะงัก แต่ท่านเขาอยู่ในบ้านพักราชการมีตำรวจติดอาวุธคุ้มกัน ผบ.ตำรวจตอบช้า หาหะ เอาตำรวจของฉันไปด้วย พวกที่ยังมีหัวใจ รุ่งเช้าข่าวการจับกุมอดีตรัฐมนตรีกระจายไปทั่ว ผู้คนเริ่มเชื่อมั่น ว่าความยุติธรรมยังมีอยู่ แต่ก็มีบางกลุ่มเริ่มเคลื่อนไหว กลุ่มที่เสียผลประโยชน์ กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์มานานนับ10 ปี พวกเขาเริ่มปล่อยข่าวปลอม บิดเบือนข้อมูล โยนความผิดกลับมาที่ตำรวจ เด็กพวกนั้นสมยอม ไม่มีใครลักพาพ่อแม่เขายินยอม องค์กรตำรวจหวังล้มการเมือง ผบ.ตำรวจได้ยินทุกคำ แต่ไม่หวั่นไหว เขาสั่งตรวจสอบย้อนหลังทุกมูลนิธิที่เคยรับเงินสนับสนุนจากรัฐ ทุกหน่วยงานที่ไม่เคยยื่นบัญชีการเงิน ทุกคนที่เคยมีประวัติรับเด็กไปดูแลโดยไม่มีเอกสาร ผลลัพธ์คือ รายชื่อยาวเหยียด และหลายชื่อในนั้น คือคนที่เคยนั่งร่วมโต๊ะกับเขาเอง วันต่อมา เขาเดินเข้าห้องประชุมใหญ่ของรัฐสภา กลางห้องเงียบกริบ เขาหยิบแฟ้มขึ้น เปิดภาพเด็ก หาหะ เปิดคลิปเสียง เปิดใบเสร็จโอนเงิน ทุกอย่างต่อหน้าผู้แทนราษฎรกว่า100 คน ผมไม่ต้องการศัตรูทางการเมือง แต่ผมไม่ขอทนเห็นเด็กไทยถูกขายเป็นสัตว์ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร มีแต่เสียงถอนหายใจยาว ภายนอกอาคาร ผู้คนหลายร้อยถือป้าย ขอบคุณตำรวจ หยุดค้ามนุษย์ เด็กไม่ใช่สินค้า เด็กชายที่เขาช่วยไว้ยืนดูอยู่ข้างหลังกลุ่มผู้ชุมนุม ในมือกำภาพวาดรูปแมวสีขาวตัวเดิม เขาสวมหมวกนักเรียน และมีรอยยิ้มที่ต่างจากวันแรกที่ถูกพบ เป็นรอยยิ้มของชีวิตใหม่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินดี คืนนั้นเอง ขณะผบ.ตำรวจขับรถกลับบ้าน มีรถตู้คันหนึ่งขับตามมาไม่ห่าง ไฟหน้าถูกเปิดสว่างจ้า ก่อนจะเร่งเครื่องพุ่งเข้าชน เสียงเบรก เสียงยางเสียดถนน เสียงกระจกแตกกระจาย ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตา ร่างของผบ.ตำรวจกระเด็นไปกระแทกขอบทาง เลือดไหลจากหน้าผาก คนในรถตู้รีบลงมา หนึ่งในนั้นถือเหล็กยาว แต่ก่อนที่มันจะถึงตัวเขา เสียงไซเรนก็ดังขึ้น รถตำรวจนับสิบคันจอดล้อม เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามกรูกันเข้ารวบตัว เหตุการณ์ทั้งหมดถูกถ่ายทอดสดผ่านกล้องติดหมวกของตำรวจ ผู้คนทั่วประเทศได้เห็นว่าความยุติธรรมต้องแลกด้วยชีวิตผบ.ตำรวจถูกหามส่งโรงพยาบาลทันที แพทย์บอกว่าแผลลึก แต่ไม่ถึงชีวิต หลังพักฟื้น1 เดือน เขากลับมา ด้วยผ้าพันแผลที่ยังพันรอบศีรษะ เขาเดินเข้าไปในห้องเรียนของศูนย์ฟื้นฟูเด็ก เด็กชายคนเดิมลุกขึ้นยืนทันที วิ่งเข้ามากอดแน่น คุณลุง หนูฝันว่าโดนขังอีก แต่พอตื่นมาหนูยังอยู่ที่นี่ มีเพื่อนมีคุณครู มีแมวในรูปหนู ผบ.ตำรวจกอดตอบแน่น น้ำตาไหลเงียบ หาหะ และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่า แม้จะล้มเจ็บอีกกี่ครั้ง แม้จะมีคนลอบทำร้ายอีกกี่หน ตราบใดที่เด็กยังมีรอยยิ้ม เขาจะไม่หยุด และจะไม่มีวันปล่อยให้เงามืดกลืนชีวิตเด็กไทยอีกแม้แต่คนเดียว ข่าวความกล้าหาญของผบ.ตำรวจแพร่สะพัดไปไกลเกินกว่าชายแดนประเทศไทย หลายองค์กรระดับโลกส่งหนังสือยกย่อง มีการเสนอชื่อเขาเข้าชิงรางวัลผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนแห่งเอเชีย แต่สิ่งที่เขายินดีที่สุด ไม่ใช่โล่รางวัล ไม่ใช่คำปรบมือ แต่เป็นเสียงหัวเราะของเด็ก หาหะ ที่เขาได้ยินทุกวันจากศูนย์ฟื้นฟู แม้จะยังมีฝันร้าย แม้บางคนยังพูดไม่ได้ แม้บางคนยังสะดุ้งเมื่อมีเสียงประตูเปิด แต่พวกเขากำลังเริ่มใหม่ คืนหนึ่ง ผบ.ตำรวจได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งจากชายชรา น้ำเสียงสั่นเครือ ผมคือพ่อของเด็กคนหนึ่งที่หายไปเมื่อ6 ปีก่อน ผมดูข่าวเห็นรูปเขา เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ เสียงเงียบไปพักหนึ่ง แล้วเขาพูดต่อทั้งน้ำตา ผมไม่รู้ว่าใครเอาลูกผมไป แต่วันนี้ผมขอแค่ได้กอดเขาอีกครั้ง ผบ.ตำรวจหยุดนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนตอบเบา หาหะ เราจะตรวจสอบให้ครับ ผมสัญญา หลังตรวจ DNA และเอกสารยืนยัน เด็กชายที่หายไปนานหลายปี ได้กลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ เขาไม่พูดอะไร เพียงยืนมองหน้าทั้งสองคนเงียบ หาหะ ก่อนจะยื่นภาพวาดใบหนึ่งให้ เป็นภาพมือสองข้างที่กอดกันแน่น ใต้ภาพเขียนคำว่า บ้าน วันนั้น ผู้คนที่อยู่ในศูนย์ ไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ แม้แต่ตำรวจหนุ่มผู้แข็งแกร่งที่สุด ยังต้องหันหน้าหนี ในขณะที่เรื่องราวการช่วยเหลือดำเนินไป ฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่หยุดเคลื่อนไหว เครือข่ายมืดเริ่มเปลี่ยนรูปแบบ แทนที่จะตั้งมูลนิธิ พวกมันหันไปใช้โรงเรียนเถื่อน สถานสงเคราะห์ลับ และครอบครัวบังหน้า ผบ.ตำรวจทราบดีว่านี่เป็นสงครามยืดเยื้อ เขาจึงตั้งศูนย์บัญชาการพิเศษ ชื่อว่าศูนย์ปกป้องอนาคตเด็กไทย ศูนย์นี้ไม่ใช่แค่สืบสวน แต่เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล เทคโนโลยี เจ้าหน้าที่ที่ถูกฝึกเฉพาะทาง และเครือข่ายร่วมมือจากประชาชน ใครพบเห็นเด็กถูกทารุณ สามารถส่งคลิป ภาพ พิกัด ได้โดยไม่เปิดเผยตัวตน เพียงไม่ถึง 6 เดือน มีเบาะแสมากกว่า 7,000 รายการ บางข้อมูลนำไปสู่การทลายขบวนการลักพาในเขตชายแดน บางคลิป เปิดโปงการข่มขู่เด็กให้ทำงานทาส บางภาพ แสดงให้เห็นร่องรอยของความโหดร้ายที่แม้แต่ผู้ใหญ่ยังสั่นกลัว แต่ท่ามกลางความมืด กลับมีแสงเล็กๆจุดขึ้นเรื่อย หาหะ เด็กชายที่เคยวาดรูปแมวสีขาว เริ่มยิ้มมากขึ้น เริ่มพูดต่อหน้าคนหมู่มาก และเริ่มเขียนบทความสั้นๆเล่าเรื่องตัวเอง เขาบอกว่า ชีวิตผมไม่เหมือนเด็กคนอื่น แต่วันนี้ผมมีเพื่อน มีโรงเรียน และมีคุณลุงในเครื่องแบบ ที่ไม่เคยยอมแพ้ บทความนั้น ถูกแชร์นับล้านครั้งภายใน3 วัน ครูจากทั่วประเทศ ขอเชิญเขาไปพูดกับนักเรียน เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการรอดชีวิต และการไม่ยอมจำนนต่อความเจ็บปวด ผบ.ตำรวจมองเห็นภาพเหล่านั้นบนหน้าข่าว เขายิ้มบาง หาหะ ในใจรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่ชัยชนะของเขาคนเดียว แต่เป็นชัยชนะของเด็กทุกคนที่ไม่ยอมเงียบ วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ลายมือหวัดๆบนซองเขียนว่า จากคนที่คุณเคยช่วย ข้างในมีจดหมายแผ่นเล็ก หาหะ เขียนว่า หนูเคยเป็นแค่เงา ไม่มีใครจำชื่อหนูได้ แต่คุณทำให้หนูเป็นคนอีกครั้ง วันนี้หนูได้เรียนหนังสือ หนูอยากเป็นตำรวจ เพื่อช่วยคนแบบที่คุณเคยช่วยหนู ผบ.ตำรวจอ่านจบ เขาวางจดหมายนั้นไว้บนโต๊ะ และเงยหน้าขึ้นมองภาพของตัวเองในวัยเด็กที่แขวนบนผนัง ในปีนั้น เขาประกาศเกษียณล่วงหน้า สื่อถาม เพราะอะไรจึงตัดสินใจ เขาตอบเพียงว่า ถึงเวลาแล้วที่ตำรวจรุ่นใหม่จะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ ผมอาจไม่มีแรงไล่จับอีก แต่ผมจะยังอยู่เป็นเสียงของเด็ก หาหะ ในที่ที่ไม่มีใครฟังพวกเขา วันเกษียณ เด็กชายผู้เคยอยู่ในกรง มอบของขวัญกล่องเล็กๆให้เขา ภายในกล่อง เป็นรูปวาดแมวสีขาว ที่ยืนอยู่หน้าเครื่องแบบตำรวจ ข้างใต้เขียนคำว่า ฮีโร่ของหนู ผบ.ตำรวจนิ่งอยู่นาน ก่อนจะยกมือขึ้นทำความเคารพเด็กคนนั้น และแม้เรื่องราวของเขาจะไม่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันอีกต่อไป แต่สำหรับเด็กหลายพันคน เขาคือความหวัง คือคำตอบ และคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขายังเชื่อในคำว่าความยุติธรรม และแม้เขาจะเงียบ แม้จะหายไปจากจอทีวี แต่ชื่อของเขายังถูกพูดถึงเสมอในใจเด็กทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีใครเห็นเลยแม้แต่คนเดียว เย็นวันหนึ่ง หลังพระอาทิตย์คล้อยลับฟ้า ผบ.ตำรวจเดินช้าๆไปตามทางเดินของศูนย์ฟื้นฟู ลมเย็นพัดเบา หาหะ ใบไม้ร่วงลงกระทบพื้นอย่างเงียบงัน เด็กๆกำลังวิ่งเล่นหัวเราะกันในสนามหญ้า มีเสียงร้องเพลงจากห้องเรียนข้าง หาหะ แมวสีขาวตัวหนึ่งวิ่งมาคลอเคลียที่ขาเขา มันคือแมวที่เด็กชายคนนั้นเคยวาดไว้ เขานั่งลงลูบหัวมันเบา หาหะ แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันสะท้อนบนเครื่องแบบเก่า ที่วันนี้ไม่มีดาวไม่มียศ มีเพียงหัวใจที่ยังเต้นเพื่อเด็กไร้เสียง ประตูห้องเรียนเปิดออก เด็กชายคนนั้นโตขึ้นมาก ถือแฟ้มเอกสารในมือเดินเข้ามาหาเขา คุณลุงครับ หนูสอบผ่านแล้ว ได้เป็นนักเรียนเตรียมตำรวจ ผบ.ตำรวจเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ลุงดีใจด้วย แต่จำไว้นะ การเป็นตำรวจไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของหัวใจ เด็กชายพยักหน้าน้ำตาคลอ เขากอดชายชราแน่นเหมือนวันที่เขาเคยถูกช่วยไว้ เย็นวันนั้น ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทอง เด็กชายเดินกลับเข้าอาคารพร้อมความฝันครั้งใหม่ ส่วนผบ.ตำรวจยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น มองดูโลกเงียบ หาหะ ในมือของเขา ยังคงถือจดหมายแผ่นหนึ่ง ที่เขาไม่เคยคืนให้ใคร จดหมายจากเด็กคนนั้น ที่เคยเขียนว่า คุณทำให้หนูเป็นคนอีกครั้ง เขาเก็บจดหมายนั้นไว้ในกระเป๋าเสื้อ ลุกขึ้น เดินช้าๆกลับสู่บ้านพัก ไม่มีเสียงไซเรน ไม่มีแสงแฟลช มีเพียงเสียงลมหายใจของชายคนหนึ่ง ที่รู้ดีว่าเขาได้ทำหน้าที่จนสุดหัวใจแล้ว และบนโลกที่วุ่นวายใบนี้ ยังมีคนบางคน ที่ยอมแลกทั้งชีวิต เพื่อให้เด็กสักคนไม่ถูกลืมอีกต่อไป จบ เรื่องเล่าชีวิตนิทานสอนใจจากเงาสู่แสง